ว่าแกไม่ได้ไม่ได้ที่จะทำโต้งเลยเพราะเขาอยู่กันมาทำไมพ่อเขาลูกอย่างที่ว่า
นี่ครับ พี่น้อง
เขาจะทำเพื่ออะไรอ่ะเพราะลูกน้องมือเขาอ่ะเขาไปตัดมือทิ้งอ่ะเพราะโต้งเขาเป็นมือสำคัญเขาคือคอยเคลียร์งานคอยดูเรื่องอะไรให้ต่างๆนานาเขาจะไปทำเพื่ออะไรลูกน้องเขา
ทางเข้างานนะครับ
ไปฆ่าลูกน้องเจ้าของเพื่ออะไรอ่ะเพื่อไปแล้วคนอื่นมาใครจะจงรักภักดีอ่ะเพราะต้องอยู่เข้ามาไม่ต้องใช้ปืนเลยเขาอยู่กันมาตรงไหนแต่ไรแล้วโต้งก็ไม่ได้พกปืน
พี่เจี๊ยบก็เชื่อว่า
ครับไม่ทำไม่ทำเพราะว่าคิดว่าป๋าไม่ทำหรอกผมคิดว่านะมีคนรู้หลายคนอยู่มันเคยมีการทำร้ายร่างกายกันบางส่วนนะ
หมายถึงพี่โต้ง
อ่าทำร้ายร่างกายคือ
วัดป่าแสงธรรมนะครับ
มันมันไม่ใช่กับหัวมันเป็นมากกว่านั้น
วัดแสงธรรมบ่อยพี่น้อง
ไปดูแล้วกันมันมีอยู่ผมไม่อยากพูดเพราะว่า
ทางครับ นี่ทางเข้านะครับ
อันนี้ว่าเขาให้ข่าวไปยังไง
กับพวกเด็ก
บรรยากาศ
จะสวยกูมั้ง
พี่น้อง ทางเข้างานนะครับทางเข้างาน
ตัวเลือกห้าคนแต่อย่าลืมนะวันที่เกิดเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นเข้าใจว่าโต้งคงต้องไปกราบขอโทษเพื่อขอให้หนุนเมียตัวเองอ้าวได้ไหมครับขังห้าคนครับ
นี่ครับ เลี้ยวนะครับเลี้ยวครับ
นี่ฮะ
นี่ฮะเป็นยังไงอธิบายหน่อย
คือมันมีข้อมูลออกมาก็คือก่อนหน้านี้เขาบอกว่าหลังจากที่มันมีปัญหาเรื่องที่ว่าตัวของสจโต้งไปข้ามหัวที่เอาลักษณะก็คือไปหาเสียงแทนแล้วอ่ะตั้งแต่ตัวโกยังไม่ทันได้ออกตัวอะไรเลยพอพอโกทราบเรื่องนี้โกก็เลยมีการเหมือนคล้ายๆคิดรายชื่อทั้งห้ารายชื่อ
เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาตามป้ายเลยครับ ไม่รู้ว่าหมอลำจะลงสนามนี้หรือเปล่า
ของโกก็ลงไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วก็หลานก็ยังอายุน้อยเกินไปบารมียังไม่ถึง
ครับ
ตรงตรงไปเลยครับตรงไอ้ไปเขียวเข้าไปสนามตรงนั้นเลยครับ
เข้าตรงซุ้มซุ้มประตูบ่ครับ
ตรงไปเลย ครับตรงไปเลยครับเพราะว่ามัน
บ่ได้เลี้ยวเนาะ
ตรงไปถึงไอ้เลยเลยไปเขียวน่ะ
ครับ
นั่นแหละตรงพระอาจารย์เดินนะครับแล้วเข้าไปนั่นแหละครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับครับพี่น้อง
เพื่อ
อ๋อคุณอยากบอกเนาะอ๋อความหวังดีครับ
เพื่อ เออมันไปได้อยู่ตี วักวักนั่นนะ ติดหมองล้อนี่นี่นี่แม่นี่ติดข้างนี่ไงนี่
มีคนมาต้อนรับครับแผนกต้อนรับนั่นดีครับนะครับ
สังกะสีนี่ไหม
นี่ครับพี่น้อง โอ้สถานที่กว้างขวางครับโอ้ต้องห่วงเลย สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันอันนี้ รถเวทีใช่ไหม
ครับ
รถเวทีก็ <coughs> ตั้งตั้งตรงนี้แล้วก็แล้วก็หันเฉียงเฉียงเข้าไปมุมนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
สังกะสีจะมีมาอีกชุดหนึ่ง
อ๋อนั่ง
ที่จะขยายออก
จะมาอีกชุดหนึ่งเพราะว่าทิศ
ครับผม
เกี่ยวกันไหมทิศทิศวันตกทิศวันออกเกี่ยวกันไหม
ไม่ไม่ไม่มันมันก็เกี่ยวกับบิดบิดหาได้ครับบิดหนีได้ครับ
อ่าบิดหาได้
ตั้งอยู่ระหว่างฝายสองต้นนะพระอาจารย์
ครับ ครับ
นั่นนั่นตรงตรงนั้นตรงตรงหลุมอะ
อ๋อ
ตรงหลุมนี่ที่ถอยหลังตรงหน่อย
คือคือคือหน้าหน้าหน้าไม่ทีอยู่สังกะสีนี่ใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ใช่เดี๋ยวจะขยายสังกะสีออกไป ใช่ ถ้าหลังเวที อยู่
ครับ
คิดว่าคิดว่า